นี่ครับปลานี่เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เจอแล้วครับ ดุกเก่าครับดุกเก่า เจอแล้วครับเจอแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม หยุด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 
สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้มาพ้อกันค่ำๆพี่น้อง มาปักเบ็ดพี่น้องครับผม มาสองคนครับสายน้ำมื้อนี้ครับทีมงานลงหนอง ฝนตกแห้งสองคืนติดต่อกันแล้วครับทั้งคุณน้ำขึ้นหลายก็เลยอาศัยว่าสิมาเอาหาเบิ่งปลาดุกเก่าปลาคอเก่านำ สายฟังห้วยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาจจะออกจากห้วยครับ เพราะว่าปลาไม้อาจจะไม่ทันตัวใหญ่หรอกครับเพราะว่าน้ำเขาก็มาครับน้ำเขาก็มา จังจะลอง รุ่นเบิ่งน้ำกันครับว่าจะเป็นยังไงมาส้มทั้งห้วยทั้งดงมื้อนี้ครับผม เนี่ยใส่เดียนครับ กับเด็ดอีก50กว่าหลังครับผม เอาลองเบิ่งมื้อนี้ครับผมสิเป็นจังไดฝนก็ลิ้นแซะๆแซะอยู่ครับแต่ว่าจักสิได้กล้องไปนำบ่ เวลาใส่เวลายามเนาะ ไปครับผมตอนนี้พักผ่อน สิต้มน้ำกินกาแฟซะก่อน จังสิออกไปสำรวจพื้นที่ครับ
ไปครับผม พี่น้องหาทำเลหม่องใส่เบ็ดครับ ตัวนี้จะเป็นไฮติดฝายครับพี่น้อง นี่ครับไฮติดเรื่องฝายเลยครับนี่ น้ำจะขึ้นมานี่แล้ว เป็นกันคู่อย่างเพิ่นเนาะ พูดเลยครับสิลงไปสายใต้พุ่นนู้นหม่องเขางามๆพุ่น ตอนนี้มื้อนี้มาอาศัยปลาออกห้วยครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำขึ้นฝนตกแห้ง อยู่สองคืนครับแต่ว่าก็ ทางลุ่มพูนอยู่ทางเคยไปน้ำท่วมครับ ท่วมขาวเปียะเลยครับก็เลย บ่ไปเนาะทางพุ่นเนาะ มาอาศัยเบิ่งว่าปลาจะออกฝายครับปลาออกจากห้วยนี่ จะเป็นจังได มันดักปลาเก่าครับพี่น้องปลาดุกเก่าปลา คอเก่า
โอ้ยตายตายตายมื่นมื่นมื่น เอาพี่น้อง มาหลังแรกแหกมันครับ ติดห้วยนี่ครับปลาอาจจะขึ้นมานี่เนาะ หลังแรกแหกมันพี่น้องผม ได้เนี่ยใส่เดือนน้อยคือเก่าเลยครับ ช่วงนี้ฝนตก คิดว่าเหยื่อใส่เดือนนี่เหมาะที่สุดแล้วครับ เหยื่อขอบจักรวาลพี่น้อง ถูกทุกปลา ปลาดุกนี่ถือดีครับพี่น้อง ตะเกา เนี่ยบุญญาเอ้ยลูกหลานมา ก็อยากขอกินน้ำมื้อนี้ มันมาเด้อ ไปจักสองหลังกันพี่น้องจับไป
เอา มัน แม่ ใส่แม่
ใส่อยู่บ่ เราสิเอานี่ลองเบิ่ง
บ่ทันบ่
แม่น เขา
แต่ว่าน้ำลวดมันบ่ลวดมานี่วะ น้ำบ่ลวดนี่
ฮะ
น้ำมันบ่ลวดนี่วะ
โอ้ น้ำบ่ขึ้นมานี่ พู้นมันเข้าป่องพุ้นพ่อ เข้าป่องทางไฟ
เออ
ลองเบิ่ง
ไปพี่น้อง ผมขอเวลาปักเบ็ดแป๊บครับ เพราะว่ามืดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะบ่แล้วครับผม เบ็ด 50 หลังก็ใส่โดนเติบอยู่เด้ครับ หม่องใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ที่หลุบนี่แหละครับนี่ หลุบทำเลนี่เนาะ ไปครับผม ปักเบ็ดแล้วพอดีเนาะ ย่างยามกลับคืนครับ เป็นตามีปลากินเบ็ดบ่พี่น้อง หลังนี้บ่หล่อนครับ บ่หล่อน ย่างกลับคืนครับ ใส่อ่าวนี่พี่น้อง อ่าวเรื่องฝาย เรื่องฝายเพิ่นน้ำขึ้น อาศัยปลาดุกเก่าพี่น้อง ปลาดุกเก่า ปลาเก่าเนาะ ตัวงามเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย ไปพี่น้องผม เลาะยามนำกันครับ เอา หลังใดถืกช็อต มันหมานก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ยังสิได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมครับผม ไปครับ หลังนี้ดึงพี่น้องผม ปลาหยังเนาะครับ ปลาเข็งบ่ ปลาเข็งใหญ่บ่ ปลาเข็งใหญ่บ่ดึง โอ้ ปลาเข็งใหญ่อีหลี โอ้ ตัวปลาเข็งก็เลยพี่น้อง
แม่นหรือบ่พ่อ
ปลาเข็งนะ พุ้นน่ะ
โอ้ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง
โอ้ ตัวปลาเข็งนะ ได้การเลยวะ ว่าปลาเข็งซี่พี่เพิ่นเนาะ
โอ้ ได้สี่ห้าตัว
โอ้ย
ดูแล้วนะพ่อเนาะ
ได้การแล้ว
โอ้ ครับ ครับ ครับ
เออ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ ตัวงามพี่น้องผม เอา เก็บปลาครับผม เป็นไง มีหยังไป ฝนกะริน เพราะฝน ฝนตกฝนริน โอ้ย หลังนี้เป็นไง โอ้ หลังนี้บ่หล่อน บ่หล่อน ได้การเลย ใส่น้ำห้วยก็ใส่เด้พี่น้อง โอ้ หลังนี้ปลาซิดขึ้นมาป่ะ ไปครับผม โอ้ หลังนี้พี่น้องผม ดึงอยู่ครับ ดึงอยู่ ปลาหยังนะครับเนาะ นี่ครับ ปลานี่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เจอแล้วครับ ดุกเก่าครับ ดุกเก่า เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม หยุด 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 อย่าดิ้น อย่าดิ้น โอ้ ใส่สวยๆ เลยพี่น้องผม ปลาดุกเก่าตามลำห้วยเนาะ ลำห้วยติดชายห้วยพี่น้อง เอา เก็บปลาครับผม ฝนก็แฮงริน <laughs> ฝนรินพี่น้อง โอ้ย กล้องก็สิถืกฝนแหน่บ่ถืกฝนแหน่นะพี่น้องเนาะ ช็อตใดเด็ดๆ ก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องชมครับ ฝนรินจักหน่อย คันฝนตกแฮงก็สิอาจจะบ่ได้เอากล้องมานำเนาะ แต่ว่าหมานเลยครับผม หลังจากนี้ก็หมานไปเรื่อยๆ ครับผม ติดตามเบิ่งครับ พี่น้อง นวดๆ เลยครับ ปลาอะไร ได้แนวใส่แลงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาสะแยงครับ ปลาสะแยง ใหญ่ๆ เลย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง น้ำขึ้นเลยพี่น้อง น้ำขึ้น น้ำลวดมานี่ นี่เลยพี่น้อง ได้แนวใส่แลงครับ ปิ้ง ปิ้งสะแยงไง ปลาเสี่ยม เสี่ยมน้อยพี่น้อง ไปใส่แลงพอดีครับ <laughs> ไปปิ้งแลงตื่มกันเนาะ นะ ยามเบ็ดกลับมาพี่น้อง <laughs> ก็บ่ปานใดดอกครับ ยามเบ็ดกลับมาก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
มันบ่พอ
ปลาดุกตัวหนึ่ง
ปลาดุกตัวหนึ่ง
ก็ปลาเข็งแหละ ปลาเสี่ยม ปลาสะแยง พอได้ปิ้งแลง
โอ้ มันมีตัวไหนพี่น้อง
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
โอ้ย บ่ บ่ นั่นน่ะ
ปลาดุกครับ ขังไว้จะป่นก่อนเนาะ ยังมีเวลาอีกอยู่ดอกครับผม ก็สิได้
พี่น้อง
โอ้ ปลาเข็งเพิ่นนะ
ขังปลาเข็งไว้จะป่นกันพี่น้องเอ้ย
อย่าเบ็ดครับ ปลาเบ็ด <laughs> อันนี้ก็สิใส่แลงพี่น้องคุณ ปลาสะแยง ปลาเสี่ยม เอา เฮ็ดหยังกิน กินข้าวกันครับผม คือมือแผ่แว่แผ่แว่เนี่ย คอยังกดอยู่นะ
ของนัวครับ
ของนัว
ของแซ่บของนัวเพิ่นว่า
ก็ปลาหนังล้วนๆ
แม่น โอ้ ครับพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ โอ้ย ปิ้งปลาหนังพี่น้องเด้อบาดนี้ เอา มาไปกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
โอ้ ปิ้งปลากำลังแหมพี่น้องผม เอา อีกจักหน่อยกินข้าวนำกันครับ มา สุกแล้วบ่ปิ้งปลา
สุกแล้วเด้อพ่อบาดนี้ มาบาดนี้ มา
กินข้าวนำกัน มาพี่น้องผม กินข้าวนำกันก่อนครับ ก่อนจะไปเบิ่งเบ็ดอีกจักรอบเนาะ จักเที่ยว เพิ่งได้ปลามาใส่แลงพี่น้อง ปลาเสื่อม ปลาชะแยง เป็นปลาหนังพี่น้องผม คุณครับ ปิ้งปลา โอ้ย หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง คุณนะ คุณนะ ได้การ ได้การ เอา ตำข้าวให้ปู่ก่อน
ปู่ก่อน ตำข้าวให้ปู่
โอ้ย เด้อ กินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ ปู่มักหัวปลาเสื่อมใหญ่นี่ล่ะ เอาปู่ เด้อ ปู่เด้อ เอา นำลูกนำหลานปู่ ปู่
มาพี่น้อง
นำหลานเด้อบาดนี้
กินข้าวกันครับบาดนี้ โอ้ย คุณนะ นี่ปลา
มีแต่ผักเนาะ
มีแต่ผักป่ะ
มีแต่ผักนะ เอานี่ไปกิน
มีแต่ นี่คือว่า
ข้าวแบบอีสานพี่น้อง ห่อข้าว เอาจั่งซี้แหละครับ มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันก่อนครับ ไปเบิ่งเบ็ดอีกจักเที่ยว พอได้ใส่ง่ายว่ามื้ออื่น เข้าพรรษาแล้ว
นี่บ่ แฮมดีบ่
แฮมขนาดเลย กรอบดีครับ ปลาได้บ่ได้ก็ถือว่ามาชมบรรยากาศพี่น้อง กินข้าวท่งครับ มันสิแซ่บดีเด้ครับ กินข้าวท่ง เพราะว่าจะดึกแหน่จักหน่อย 2-3 ทุ่ม
พอดี พอดีครับ พอดีกับข้าวแลง
ไม่หาข่ามาต้มเนาะ อีกหลายอยู่ข่าเลย หาข่าสีเขียว
เซเว่นเนาะ เอาไว้กินกับแจ่วกับปิ้งปลา สุดยอดเลย
ไม่ได้ถามเรื่องแกง
รู้ไปที่มันแบบเนาะ ถ้ายามแบบบ่ได้ฝนตกแฮงบ่
ไปครับพี่น้องผม <laughs> ยามเบ็ดอีกจักเที่ยวเบิ่งก่อนครับ หลังจากกินข้าวแล้วก็รอเบิ่งจักเที่ยว คันบ่คือก็สิได้ถอนสมอแล้วครับพี่น้อง บ่คือก็สิกู้กลับบ้านเนาะ เพราะว่ามันอากาศฝนตกรินครับพี่น้อง เปียกเบิด ร้อนบ่ โอ้ ดอนแล้ว ดอนแล้ว หลังนี้หมูบจูบฟูบพี่น้อง ถึงได้มีปลาบ่ โอ้ย โอ้ย หลุดซ้ำครับผม หลุดไปเลยครับ โอ้ย ปลาดุกเด้ง ไหม ต่อครับ หลังนี้ปลาหยังพี่น้องผม ปลาหยังครับ ก็ดึง ดึง ดึง ดึงกัน ดึงสั้น โอ้ สะแยงโคพี่น้อง สะแยงโคตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ให้พี่น้องผม แยงโคครับ เหยียบปลาครับผม ครับผม หลังจากไปกินข้าวแล้วไปยามก็บ่ได้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาบ่ถืกครับพี่น้อง น้ำลวงอย่างดีจักไปอยู่ไส ได้ปลาสะแยงสามสี่ห้าตัว กับปลาดุก กับปลาเข็งแต่เที่ยวก่อนพุ้นล่ะครับผม แต่ก่อนกินข้าว กู้เบ็ดแล้วพี่น้อง ฝนตกมาหั่นตอนกู้ก็บ่ได้เอากล้องไปนำครับ เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่พอได้ป่นแล้วคิดว่า นี่เดี๋ยว <laughs> โอ้ ปลาดุกใหม่ ตามหาปลาดุกเก่าพ้อปลาดุกใหม่ครับพี่น้อง แต่ละคือส่งจับยากแท้ ตัวใหญ่คักบ่
พี่น้อง
ตัวใหญ่คัก
ครับ ยากอยู่นะครับ
คุณ เบิ่งนะพี่น้อง โอ้ย ตัวปลาดุกเนี่ยพี่น้องเลย
ปลาดุกใหม่อยู่พี่น้อง
ปลาดุกใหม่พอดีป่นแซ่บๆเลยครับ
นำหาปลาดุกเก่าบ่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง ปลาเสี่ยม
รายได้
รายได้ พอได้ปิ้งได้แจ่วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ถือว่าได้ป่นอยู่พี่น้อง มื้อนี้
ได้ป่นได้แจ่วพี่น้องผม เอาสำหรับมื้อนี้ครับ ใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนเนาะ น้ำขึ้นตามลำห้วย ก็พอจะได้กินแลงกับอันไว้ถึงเมือป่นมื้ออื่นเช้านะครับผม ก็ขอฝากคือเก่าครับ บ่ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตาม ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับ อิสานเลาะท่ง อ้ายเชียงทิศ พร้อมชายขายน้ำครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปเฮาเมือบ้าน ไป จะได้เก็บของเมือบ้านพี่น้อง